มาหว่านปุ๋ยครับวันนี้ ถึงเวลาหว่าน น้ำเพิ่งเริ่มยุบ บางคนถามว่าทำไมไม่ไปหาทำงาน เพื่อที่เจริญเติบโตดีกว่านี้ครับ สำหรับผม ผมว่าอยู่กับเกษตร เราพอมีนาบ้าง มีงัวบ้าง รู้จักทำบ้างครับ ผมว่าก็พออยู่ได้ แต่ว่าคุณก็ต้องคิดไปถึงวันข้างหน้า คุณจะรับจ้างแบกเป้หว่านปุ๋ย แบกเป้ฉีดยา ไปตลอดชีวิตจนอายุ 80 มันก็ไม่ไหวครับ เราต้องหาเครื่องมือทุ่นแรงเทคโนโลยีเข้าช่วยในการทำงาน แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าคุณมีกว่าคุณก็สร้างได้ ทำได้ แต่ผมว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นครับ แต่มันก็จริงอยู่ มีมันก็ง่าย เป็นการทำเครื่องมือ แต่ว่าถ้าคุณไม่คิดจะทำอะไรเลย มันก็จะอยู่แบบเดิมๆ ครับ อย่างปีนี้คุณลองตั้งใจ <coughs> คุณมีเครื่องหว่านปุ๋ยหนึ่งเครื่องปีนี้ แต่คุณไม่มีเครื่องฉีดยา คุณตั้งใจว่า เออ ปีนี้หว่านปุ๋ยรับจ้าง เอาเงินซื้อเครื่องแบ่งรวมมาซื้อเครื่องฉีดยา ปีหน้าคุณก็จะเพิ่มเป็นสองอย่าง คือเครื่องหว่านปุ๋ย เครื่องฉีดยา แต่ถ้าคุณไม่คิดว่าตั้งใจจะเอาอะไรเลยอะ คุณก็จะอยู่อย่างนั้นนะ เครื่องมือทำกินคุณก็ไม่มีอะ แล้วคุณก็จะไปบอกว่าเขามีกว่า เขาทำได้ เราทำไม่ได้ ผมว่ามันไม่ใช่ ถ้าเรารู้จักเปลี่ยนมุมมองความคิด เราไม่ต้องไปเอาแบบเติบโตอยู่แบบคนที่เขามีตังค์ เรามองแค่พื้นฐานของเราในชีวิตของเรา ในฐานะของเราครับ เอาแต่ว่าให้มันขยับขยับขึ้นทีละสเต็ปสเต็ปครับ